พลาดมากถ้าคุณยังไม่เคยกินข้าวสีดำหรือข้าวสีเข้มชนิดใดก็ตาม บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่อร่อย มันกลืนยาก มันฝืดคอ หรือว่ายิ่งไปกว่านั้นบางคนยังบอกว่ามันน่ากลัว พอเอาข้าวไปล้างน้ำซาวข้าวมันเป็นสีเข้มๆ กินเข้าไปกลัวว่าตับไตจะทำงานหนัก หรือว่ามันอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่าหมอเฟิร์น ต้องบอกคุณตรงนี้เลยว่าไอ้สีดำๆในน้ำซาวข้าวในน้ำซาวข้าวที่คุณเห็นเนี่ย ประโยชน์ทั้งนั้น แต่ก็มีโทษเหมือนกัน ถ้าคุณฟังไลฟ์นี้ คุณจะรู้ว่าโทษที่มากับข้าว มีอะไรบ้าง แต่หมอเฟิร์นขอเอามาฝาก ห้า ข้อที่เป็นประโยชน์ให้คุณรู้ก่อนละกันว่าถ้าคุณกินข้าวสีเข้มหรือข้าวสีดำ คุณจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง อย่างหมอเฟิร์นส่วนตัวเลยเนาะ ชอบกินข้าวสีดำหรือหรือที่ประเทศไทยก็จะมีข้าวพันธุ์มะลินิน ข้าวหอมนิน อย่างเงี้ยเนาะ ที่หมอเฟิร์นกินประจำที่เป็นข้าวสีดำออร์แกนิก อ่ะ ก็เป็นคนชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็เลยอยากจะเอาประโยชน์มาแชร์ให้กับคุณได้รู้ เผื่อคุณจะอยากกินข้าวสีดำเหมือนหมอเฟิร์นบ้าง ก็คือสิ่งที่ได้ก็คือการกินข้าวชนิดเนี้ย มันจะช่วยชะลอวัย ช่วยให้หน้าเด็กสุขภาพดีกว่าข้าวตัวอื่นๆอย่างไรเนาะ ก่อนอื่นเลยถ้าภาพเสียงชัดพิมพ์ชัดมาหน่อย หรือว่าถ้าหมอเฟิร์นน่ารักก็พิมพ์ว่าน่ารักมาเนาะ <laughs> โอเค ถ้าชัดหมอเฟิร์นก็จะชัดค่ะเนาะ ข้อแรกเลยละกัน วันนี้มาฝากห้าข้อไม่เยอะ ข้อแรก ข้าว อ้าว ไม่เห็น <laughs> ข้าวสีเข้มหรือข้าวสีดำนะ ข้อหนึ่งเลยคือเขาให้โปรตีนสูงกว่าข้าวสีขาว เป็นข้าวที่มีโปรตีนสูงอันดับต้นๆเลย เมื่อเทียบกับข้าวอื่นๆ เลยเป็นเหตุผลว่าคุณเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไปตามร้านสะดวกซื้อเนาะ คุณก็จะเห็นว่ามีนมบางยี่ห้อที่เขาก็เอาข้าวสีเข้มเนี่ยเอามาผสมในนั้น เพราะว่าเขาโปรตีนสูง ก็ช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารได้เนาะ ข้อนี้ไม่มีอะไร อ่ะ แล้วไอ้ที่หลายคนกังวลว่าแล้วที่เขาเอามาผสมไอ้สีม่วงๆดำๆเนาะ มันจะออกม่วงดำ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่ามันคือสารไฟโตเคมีคอลหรือพฤกษาเคมี หรือที่เขาเรียกว่าสารตัวเนี้ย มันมักพบเฉพาะในพืชเนาะ เป็นสารที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วในข้าวสีดำหรือข้าวสีเข้มสีม่วงทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้มีแค่สารต้านอนุมูลอิสระตัวเดียวนะ หลายคนเข้าใจผิดว่ามีแค่ตัวเดียวหรือเปล่า จริงๆมีหลายชนิดมาก แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าก็มีแค่ตัวเดียว ไม่ต้องกินก็ได้ ไปกินอย่างอื่นก็ได้ จริงๆมีหลายตัว แต่จริงๆแล้วที่มีเยอะมากๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือสารแอนโทไซยานิน คุณไม่ต้องจำหรอก สารตัวเนี้ยเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกายหลายอย่าง แล้วก็ มีสารตัวอื่นด้วย แต่จำแค่มันมีแอนโทไซยานินเป็นหลักก็พอ แอนโทไซยานินถ้าคุณไม่ชอบกินข้าวสีดำหรือข้าวสีม่วง หรือข้าวสีเข้ม สีใดก็ตามนะที่สีเข้มๆเนี่ย คุณสามารถกินจากพืชชนิดอื่นได้เหมือนกันนะ ไม่ได้เจอแค่ข้าวอย่างเดียว ยังคุณสามารถกินได้จากแบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ หรือมันม่วง ก็มีเหมือนกัน อะไรที่เป็นสีม่วงๆเนี่ย เขามักจะพบสารแอนโทไซยานินในนี้ แอนโทไซยานินมีประโยชน์ยังไง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ก็คือพูดง่ายๆ อนุมูลสิ่งใดก็ตามที่เป็นผักผลไม้หรืออาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เท่ากับช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเราได้ การอักเสบมาจากไหน ก็มาจากการที่เราได้รับสารเคมีสารพิษ ควันพิษ หรือว่าการอักเสบจากภายในจากโรคจากความเครียดเนาะ พอมันไปลดการอักเสบสุขภาพร่างกายของเราก็ดีขึ้น ร่างกายเราก็จะเสื่อมช้าแก่ช้านั่นเอง อ่า สรุปให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ และข้อที่สอง <laughs> ข้อที่สอง อ่า เมื่อกี้หมอเฟิร์นบอกไปละ ข้อที่สองก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะ งั้นหมอเฟิร์นข้ามไปเลยละกัน ข้อที่สองมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ให้ขึ้นให้บางคนดูก่อนละกันเนาะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ โอเค ข้อที่สาม เมื่อกี้พูดไปละ ข้อที่สาม พอมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย มันก็แน่นอนตรงตัว พอสิ่งใดต้านอนุมูลอิสระย่อมช่วยลดกลไกการอักเสบในร่างกายได้ แล้วเขาก็เลยพบว่าปกติแล้วเนี่ยตับของเราเวลาถ้าพบการอักเสบเยอะๆ หรือมีการอักเสบในร่างกายเนี่ย เขาจะผลิตคอเลสเตอรอลหรือ แอล ดี แอล ไขมันเลวเนี่ยมากขึ้นกว่าปกติ ทำให้เวลาที่คุณกินข้าวสีเข้มหรือข้าวสีดำเนี่ย มันมีผลทางอ้อมที่จะช่วยลดไขมันเลวในร่างกายด้วยนะ แล้วตรงกันข้ามช่วยเพิ่มไขมันดีในร่างกายได้ด้วย แต่ข้าวสีเข้มไม่ใช่ยาลดไขมันนะคุณ มันแค่ได้รับอานิสงส์ทางอ้อมที่จะช่วยลดไขมันในร่างกายได้จากทางตับนั่นเอง เพราะว่าพอมันลดการอักเสบตับก็จะผลิตไขมันเลวน้อยลงนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้ง่ายๆไม่มีอะไรเนาะ ข้อถัดไป ข้อถัดไปก่อนนะ ข้อถัดไปข้อที่อะไรเอ่ย เมื่อกี้ข้อที่สามละ อ่ะ ข้าวสีเข้มกลืนยากนะหมอเฟิร์นบอกฝืดคอเนาะ หลายคนบอกกลืนยากฝืดคอไม่อร่อยเหมือนข้าวขาวที่ชอบกินเลย เทคนิคง่ายๆเลยให้แช่ไว้ สามสิบ นาทีก่อนที่จะหุง หรือให้คุณใส่น้ำเพิ่มขึ้นจากอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันก็เป็นหนึ่งข้าวหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำ หนึ่งจุดห้า ส่วน หรือถ้าใครขี้เกียจหุง เดี๋ยวนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์ข้าว ชงดื่มข้าวสีเข้มแล้วเนาะหมอเฟิร์นก็เคยซื้อมากินเหมือนกันก็สะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะในบางมื้อไม่รู้สึกเบื่ออาหาร คุณก็สามารถกิน น้ำข้าวที่มาจากข้าวสีเข้มได้เหมือนกัน คุณก็จะได้ทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระในซองเดียวก็ให้เลือกที่เป็นออร์แกนิกหน่อยเนาะที่ถ้าคุณจะเลือกกินจริงๆ แต่ก่อนจะไปประโยชน์ข้อถัดไปหมอเฟิร์นขอเน้นย้ำข้อนี้ก่อน ว่าทำไมหมอเฟิร์นถึง บอกเสมอว่าเวลาคุณเลือกกินอะไรเนี่ย ให้เลือกที่เป็นออร์แกนิก เพราะอะไร อย่างเช่นข้าวสีดำหรือข้าวสีเข้มอย่างข้าวมะลินินที่หมอเฟิร์นชอบกิน หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่เขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างแอนโทไซยานินที่หมอเฟิร์นบอกที่มีเยอะๆเนี่ย แต่ถ้าคุณ ไปกินข้าวบางยี่ห้อ ที่เป็นสีเข้มเหมือนกัน แต่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกอย่าง ฉีดยาฆ่าแมลง ใช้ยาปราบศัตรูพืช หรือ มีการไม่ได้มีการเตรียมดินที่ดีเนาะดินก็อาจจะมีสารหนูปนเปื้อน จริงๆทุกที่แทบจะมีสารหนูอยู่แล้วล่ะ หรือมีพื้นที่เพาะปลูกอยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมแน่นอนเขาต้องปล่อยสารเคมีผ่านควันผ่านน้ำมาอยู่แล้ว แล้วมันกระทบดินที่ปลูกข้าวอยู่แล้ว แล้วปรากฏว่าสิ่งที่คุณกินเนี่ย ข้าวที่คุณกินเนี่ยมีสารเคมีติดอยู่ในข้าว สิ่งที่เราจะได้รับถัดมาเลยนะ เราก็จะต้องยอมรับว่าเราได้รับประโยชน์พร้อมกับโทษ ดังนั้นถ้าเลือกได้ให้เลือกข้าวที่เขียนว่าปลอดสารเคมี หรือที่เขียนว่าออร์แกนิก แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยให้สารเคมีที่ติดอยู่ในข้าวเนี่ยหายออกไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็ช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะได้รับสารเคมีที่คุณไม่ต้องการได้แล้ว ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ เพราะว่ามีงานวิจัยออกมาแล้วว่าต่อให้คุณเอาผักผลไม้ ต่างๆหรือข้าวเนี่ยไปแช่ด่างทับทิมไป แช่เบกกิ้งโซดาหรือแช่น้ำยาล้างอะไรทั้งหลายแหละสารพิษไม่ได้ออกไปทั้งหมดนะคุณ คุณลองคิดภาพตามสิผักผลไม้หรือข้าวเนี่ย มันมีทั้งเปลือกมันมีทั้งเนื้อในมันมีทั้งหลายอย่างที่อยู่เป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนาะยังไงมันก็ต้อง มีสารปนเปื้อนตกค้างอยู่ในนั้นแล้วแล้วเราเนี่ยจะทำยังไงให้มีสารเคมีตกค้างแบบเนี้ย น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เพราะว่าเขาพบว่าสารหนูที่อยู่ในข้าวหรือสารเคมีต่างๆที่ปนเปื้อนมากับข้าวนะถ้าคุณบริโภคติดติดติดกันแล้วคุณแล้วเราเป็นคนไทยเรากินข้าวแทบจะทุกมื้อทั้งสามมื้อเลยอ่ะไหนใครกินข้าวสามมื้อบ้างบอกพิมพ์สามมาหน่อย อย่างหมอเฟิร์นก็กินวันละหนึ่งถึงสองมื้อเนาะไม่ได้กินทุกมื้อ มื้ออย่างมื้อเย็นบางทีเราก็กินแค่ผักหรือว่าโปรตีน ผักกับเนื้อแค่นั้นเราไม่ได้กินข้าวทุกมื้อ ถ้าตอนเย็นเราจะนอนแล้วเนาะอ่ะ พิมพ์สามมาขอบคุณค่ะ สามมาเต็มเลยอ่ะเห็นไหมเราเป็นคนไทยเรากินข้าววันละหลายๆมื้อ ถ้าเป็น อย่างฝรั่งหรือที่อื่นเขาอาจจะวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้กินข้าวเลยก็ได้นะ อันนี้เขาไม่ต้องมา กังวลเรื่องสารเคมีตกค้างในข้าวเขาจะซื้อกินบางมื้อก็ได้ไม่เป็นไรเพราะร่างกายของเรามีกลไกการกำจัดสารเคมีออกอยู่แล้ว เพราะว่าสารเคมีเข้าไปในสู่ร่างกายทำให้มีสารต้านอนุมูลมีทำให้มีอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นทำให้ร่างกายอักเสบร่างกายก็จะจัดการมีตับคอยขับออก หรือว่ากินวิตามินอาหารเสริมหรือผักผลไม้ที่ช่วยต้าน การอักเสบก็ช่วยได้ แต่ถ้าเรากินติดติดกันสามมื้อเป็นปีๆอ่ะอย่างคนไทยกินตั้งแต่เกิดจน จนอายุเป็นสูงวัยเนี่ย คุณคิดว่ามันจะสะสมขนาดไหนบางคนไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมฉันห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ย อยู่ๆก็มีโรคประจำตัวเข้ามาไม่รู้ตัวเงี้ย จริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคเรื้อรังอย่างความดันเบาหวานไขมันหัวใจ โรคสมองเสื่อม โรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อเนี่ย บางทีสาเหตุมันอาจจะมาจากการที่เราสะสมสาร โลหะหนัก จากข้าว สารเคมีจากข้าวแค่นั้นเอง คุณลองกลับไปสำรวจดูสิว่าคุณทำสิ่งไหนทำซ้ำ ทั้งเรื่องการกิน ทั้งพฤติกรรมการใช้ชีวิต ความเครียดสะสม หรือทั้งพฤติกรรมความคิดก็ด้วยนะ อ่ะ จริงๆมันมีทุกๆอย่างบนโลกใบเนี่ย มีต้นเหตุมีสาเหตุทั้งนั้นที่จะเกิดผลลัพธ์ชีวิตแบบนี้ ดังนั้นหมอเฟิร์นก็เลยขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงละกันเนาะที่มาเชียร์ให้ถ้าคุณเลือกได้นะ ขอให้เลือก ข้าวที่เป็นออร์แกนิกหน่อย เพราะว่าเรากินทุกวันแล้วกินวันละหลายมื้อกินติดติดกันเนี่ยหลายๆปีเลยนะคุณ ถ้าเป็นไปได้เลือกข้าวที่เป็นออร์แกนิกเนาะ หรือว่าที่เขาเขียนว่าปลอดสาร หรือบางคนอาจจะแบบ ซื้อข้าวทั่วไปแต่ว่ามั่นใจว่าเขามาจากแหล่งนาที่เขาเขาไม่ได้ใช้สารเคมีจ๋าขนาดนั้นก็โอเค อ่ะแต่มันไม่มีถูกมีผิดนะ ถ้าคุณสบายใจ ที่จะซื้อข้าวที่ไหนกินก็ได้ ก็เอาที่คุณสบายใจ เพราะว่าไม่ได้หมอเฟิร์นไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่กินข้าวออร์แกนิกข้าวปลอดสารเคมีจะเป็นคนดีคนถูกเสมอไปไม่ใช่ เอาที่คุณสะดวกแล้วก็สบายใจก็พอเนาะ แต่สำหรับหมอเฟิร์นแล้วก็สบายใจแบบนี้ก็ทำแบบนี้แล้วแต่คนเนาะ คนเราไม่เหมือนกัน โอเค ข้อต่อไป ข้อนี้หมอเฟิร์นชอบมาก แป๊บหนึ่งไปข้อห้าแล้ว <laughs> หรือข้อสี่ก็ไม่รู้เนาะ มี การกินข้าวสีเข้มเนี่ยมีคุณสมบัติช่วย ลด ช่วยต้านอะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าช่วย รักษาซะทีเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีคุณสมบัติช่วยต้านหรือลดโอกาสที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งในอนาคตได้ ก็มีงานวิจัยยืนยันมาแล้วเนาะ พบว่าคนที่กินข้าวสีเข้มสีดำ สีม่วงประจำเนี่ย จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ อย่างในวิจัยนี้เขาก็ช่วยลดความเสี่ยงในผู้หญิงก็โรคมะเร็ง เต้านม ในผู้ชายก็โรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนาะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ที่พบได้ทุกเพศทุกวัย อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าในข้าวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด แต่อย่างในงานวิจัยเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างสาร ไอโซฟลาโวน อ่า สารตัวเนี้ย มีคุณสมบัติเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง ซึ่งมีกลไกบางอย่างที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ แต่ต้องบอกว่าแต่ก่อน การกินอาหารเพียงอย่างเดียว อย่างที่หมอเฟิร์นบอกกินแค่ข้าวสีเข้มเพียงอย่างเดียว ไม่ได้สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้ทุกกลไก เพราะเพราะมะเร็งเนี่ยเกิดได้จากหลายกลไกมากๆ ไม่มีใครฟันธงได้ว่า มะเร็งเกิดจากอะไรจากกลไกไหน แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องต้านอนุมูลอิสระ เวลาคุณกินข้าวสีเข้มสีดำเนี่ย สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้ ช่วยยับยั้งการ ช่วยลดการอักเสบลงได้ อ่ะ โอเค ดังนั้น ถ้าตราบใดที่ แม้คุณจะกินข้าวสีเข้ม ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ควบคุมเรื่องอื่น คุณอาจจะกินข้าวสีเข้มทุกวันเลยสีดำทุกวัน แต่คุณก็กินหมูกระทะสัปดาห์ละ สี่ห้าครั้ง เกือบกินเกือบทุกวัน คุณอาจจะกินอาหารปิ้งย่างเกือบทุกวัน คุณอาจจะกินอาหารแปรรูปเกือบทุกวัน ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เกือบทุกวัน แต่กินข้าวสีเข้ม อันนี้ก็ก็ไม่ได้ช่วย ก็จะลดกลไกนี้ไป แต่ก็ไปเพิ่มกลไกอื่น คุณก็ยังเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งอยู่ดีเนาะ ดังนั้นคุณต้องเช็คตัวเองในทุกๆด้านว่า การมีพฤติกรรมแบบนี้ การดำเนินชีวิตแบบเนี้ย มันส่งเสริม หรือ ป้องกันการเกิดโรคร้ายอย่างมะเร็งหรือโรคต่างๆ คุณต้องกลับมาเช็คสำรวจตัวเองว่าพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของคุณแต่ละอย่างเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เสี่ยงกับไม่เสี่ยงเนาะ ก็ ดังนั้นการกินข้าวสีเข้มก็จะให้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วย ก็สรุปทั้งหมด ที่ข้าวการกินข้าวสีเข้มหรือข้าวสีม่วงให้ประโยชน์ข้อแรกก็คือมีโปรตีนสูงกว่าข้าวชนิดอื่นๆ ข้อสองก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด แต่ตัวหลักๆก็คือแอนโทไซยานินไม่ได้มีสารต้านอนุมูลอิสระตัวเดียว ข้อถัดไปแน่นอนว่าพอมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดเนี่ยย่อม ช่วยลดการอักเสบในร่างกายของคุณได้ การอักเสบก็มักจะมาจากการเกิดความเครียดสะสม หรือเกิดจากสารเคมีที่คุณ กินหรือบริโภคหรือสูดเข้าไปจากมลพิษ หรืออะไรต่างๆนานาเนาะ หรือส่วนใหญ่ก็ปนเปื้อนมาจากอาหารซะเยอะ หรือเครื่องสำอางก็มี ข้อถัดไปก็คือมีคุณสมบัติช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งในอนาคตได้โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งเต้านมเนาะ ข้าวสีเข้มนี้มีประโยชน์เยอะมากๆ ดังนั้น ถ้าคุณ กินข้าว ยี่ห้อ <laughs> แต่ก็ต้องย้ำว่าถ้าคุณกินข้าวที่ใช้สารเคมีทางการเกษตร เราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะได้ทั้งประโยชน์และโทษร่วมด้วย ดังนั้นเวลาที่คุณจะกินอะไรก็ตามเนี่ย ให้ถามตัวเองเสมอเลย ว่าคุ้มค่าไหม นี่เป็นคำถามที่หมอเฟิร์นก็จะถามตัวเองเสมอเวลาเราจะกินสิ่งนั้นดื่มสิ่งนี้หรือจะทำสิ่งนั้นสิ่งเนี้ย มันคุ้มค่าไหม ถ้าเกิดว่ามันช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งหรือว่าโรคร้ายต่างๆได้ แล้วเรากินทุกวันทุกวันเนี่ยหรือวันเว้นวันเนี่ยถ้าคุณรู้สึกดีแล้วมันคุ้มค่า คุณก็ทำต่อไป แต่ถ้ามันไม่รู้สึกดีแล้วคิดว่ามันไม่คุ้มค่าแน่เลย เพราะว่าข้าวก็ไม่รู้ว่าออร์แกนิกข้าวนี้ใช้สารเคมีแน่นอน มันอาจจะไม่คุ้มค่า คุณก็อาจจะลดลงแล้วไปกินอย่างอื่นทดแทนได้ เพราะว่าอาหารเป็นยามีรอบตัวของคุณมากมาย ไม่จำเป็นต้องแบบตัวนี้ตัวนี้เท่านั้น เพราะว่าการที่คุณจะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงก็คือการเดินทางไปในทางสายกลางเนาะ กินอาหารให้หลากหลาย ทำอารมณ์ให้ดีอยู่เสมอ มีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆวันเนาะ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดคนเราไม่เหมือนกัน อ่ะ วันนี้ก็ถ้าไม่มีคำถามใดๆเนาะหมอเฟิร์นก็ ก็ค่อยมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดๆ แล้วก็เข้ามาคุยด้วยกัน คนที่ฟังไลฟ์ย้อนหลังก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเนาะ อ่า แล้วถ้าถ้าไม่ชอบกินข้าวสีดำเลย มี มี วิตามินหรืออาหารเสริมยี่ห้อไหนที่ช่วยต้านการอักเสบได้บ้าง เยอะมากๆ ถ้าเด่นในเรื่องต้านการอักเสบเลยนะ เอ้ย ต้านอนุมูลอิสระ ก็คือวิตามินซี แล้วก็มียังมีวิตามินตัวอื่นๆอีกที่ มีมากมาย แต่ว่าที่จำเป็นต่อร่างกายจริงๆ ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัว ใครที่เป็นมือใหม่ในเรื่องอาหารเสริม แล้วอยากมีสุขภาพดี อยากรู้เทคนิคการเลือกซื้ออาหารเสริมทุกๆอย่าง แล้วก็มีเคล็ดลับแห่งการชะลอวัย คุณก็อ่านในหนังสือเล่มนี้ได้ หมอเฟิร์นเขียนไว้ละ ตอนนี้เหลืออีกแค่ ห้า เล่มเท่านั้น ราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าคุณทันใน ห้า เล่มนี้คุณก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ยังทันอยู่เนาะ จะหมดละ ก็ประมาณ สามร้อย หน้า ไม่ต้องอ่านทุกหน้าก็ได้นะ เพราะว่าหมอเฟิร์น ใส่วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ยี่สิบเจ็ด ชนิด แล้วยังใส่โรคยอดฮิตในประเทศไทยที่พบบ่อยอย่างพวกโรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ โรคความดัน เบาหวาน ไขมัน คุณก็เปิดไปแต่หน้าที่คุณกังวลว่าคุณจะเสี่ยงเป็นโรคนั้นหรือเปล่า แล้วก็ไปเปิดดูว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไร จะได้ไปป้องกันหรือไปลดความเสี่ยงจากสาเหตุตรงนั้น พอรู้แบบนี้แล้ว แล้วก็แล้วมันมีวิตามินหรืออาหารเสริม วิตามินหรือแร่ธาตุตัวไหนที่ช่วย ส่งเสริมสุขภาพด้านนี้บ้างที่กินแล้วโอเคจะช่วย ทำให้ควบคุมความดันได้ดีขึ้นช่วยควบคุมไขมันได้ดีขึ้นช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้ก็มีอยู่ในเล่มนี้หมดแล้วแล้วพอรู้ว่าสมมติว่าคุณเป็นโรคเกาต์แล้วควรกินวิตามินซีเพื่อ ช่วยลดการอักเสบในร่างกายคุณก็มาเปิดต่อว่าวิตามินซีใช้เทคนิคไหนเลือกถึงจะปลอดภัยต่อร่างกายแล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็เปิดไปหน้าวิตามินซีแล้วก็ดูว่าหมอเฟิร์นเขียนไว้ว่าอะไรวิตามินซีควรเลือกฟอร์มแบบไหนรูปแบบไหน แล้วก็ต้องกินต่อวันปริมาณเท่าไหร่ไม่ควรเท่าไหร่ถ้าคุณอายุเท่านี้หรือถ้าผลข้างเคียงถ้ากินมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นมีอยู่ในนี้หมดแล้วอันนี้ยกตัวอย่างแค่วิตามินตัวเดียวนะจริงๆมีตั้งยี่สิบเจ็ดชนิดแล้วก็ยังแถมพวกชะลอวัยแล้วก็แถม เผยเบื้องหลังวงการอาหารเสริมด้วยนะคุณว่าที่ผ่านมาเราอาจจะโดนหลอกอะไรอยู่หรือเปล่าอ่าถ้าคุณรู้เรื่องเนี้ย โอ้โหคุ้มมากราคาเท่ากับแค่ซื้ออาหารเสริมหนึ่งตัวเท่านั้นเองเนาะ ก็ถ้าหมดล็อตนี้ไปแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าแต่ถ้าคนต้องการเยอะๆก็ค่อยว่ากันใหม่แต่ตอนนี้มีอยู่แค่ห้าเล่มเท่านั้นใครสนใจก็พิมพ์หนังสือได้เลยแล้วเดี๋ยวมีน้องแอดมินส่งรายละเอียดไปให้เนาะถ้าย้อนหลังคนมาฟังย้อนหลังนานๆก็อาจจะไม่มีแล้วก็ต้องขออภัยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและอุดหนุนหนังสือ physical หรือหนังสือเล่มเล่มแรกของหมอเฟิร์นเนาะตอนนี้ถ้า ใครอยากเรียนกับหมอเฟิร์นแบบเจาะลึกตอนนี้หมอเฟิร์นกำลังอินกับเรื่องเกี่ยวกับการทำสมาธิเพื่อช่วยรักษา โรคร้าย อย่างโรคอะไร โรคร้ายที่อาจจะใช้ยาแล้วรักษาไม่หาย หรือว่าบางคนอาจจะแค่อยากชะลอวัย อยากจะหน้าเด็ก อยากจะให้ร่างกายเสื่อมช้าแก่ช้าหรือบางคนแค่อยากจะมีความสุขเพิ่มขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือบางคนแค่ อยากจะมีสติอยากจะโฟกัสให้ได้รู้สึกสมาธิสั้น คุณอาจจะเป็นคนนั้นที่ ลืมทำสิ่งนี้ไป สิ่งนี้คืออะไรอ่ะพูดเลย ไม่อ้อมค้อมก็คือการนั่งทำสมาธิแล้วการนั่งทำสมาธิคุณสามารถทำได้ทุกวัน ตอนหลังตื่นนอนช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือหลังตื่นนอนหรือว่าก่อนเข้านอน คุณทำได้หรือว่าหลังอาหารเที่ยงก็ได้ คุณทำได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าควรจะทำวิธีไหนดี อย่างหมอเฟิร์นก็เคยทำมา จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วแต่สามปีบวกเนาะก็ ศึกษามาว่าวิธีไหนที่เหมาะกับเราที่สุดส่วนเราก็เป็นสายวิทยาศาสตร์หน่อยเราก็เลือกครูอาจารย์ที่เคยสอนก็เป็น สมาธิที่มีวิทยาศาสตร์รองรับเนาะแล้วก็พอทำแล้วได้ผลลัพธ์เห็นว่ามัน work จริงๆก็ถ้าคุณสนใจหมอเฟิร์นก็ มีเทคนิคการทำสมาธิ ให้คุณเข้าถึงสมาธิได้ง่ายขึ้น อ่ะ ก็อาจจะใช้คลื่นเสียงที่ช่วยทำให้คุณสงบแล้วเข้าถึงสมาธิได้ดีขึ้น แล้วก็อาจจะมีดนตรีคลาสสิกเข้ามาเพิ่ม แล้วก็สมาธิเปลี่ยนชีวิตนี้จะเน้นในเรื่องของสุขภาพและการชะลอวัยเป็นหลักเนาะ ก็คือเหมือนเป็นการนั่งสมาธิเพื่อช่วยรักษาโรคหรืออาการบางอย่างที่คุณเป็นอยู่หรือปัญหาที่คุณกำลังติดอยู่ ก็อันนี้ก็ไม่ได้พูดลอยๆเนาะ ใครอยากรู้ว่ามันมีงานวิจัยอะไรบ้างหมอเฟิร์นไลฟ์ไปสองคลิปละ กดไปดูย้อนหลังก็ได้ว่าสมาธิเนี่ยมีประโยชน์กับคุณแทบจะทุกด้าน แต่เราจะมาเจาะในเรื่องสุขภาพเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้ป่วยหรือไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร แต่ว่าอยากหน้าเด็ก อยากชะลอวัยเหมือนหมอเฟิร์น หมอเฟิร์นจะสามสิบแล้วนะ ทำยังไง ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน หมอเฟิร์นจะบอกเทคนิคเคล็ดลับที่ตัวเองทำมาแล้ว แล้วก็ทำได้แล้ว อยู่ในนี้ อ่ะ ก็ถ้าฟังฟังพร้อมกันในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้เนาะ น่าจะนานประมาณ สองชั่วโมงประมาณนั้น แล้วก็ให้คุณไปฝึกทำที่บ้านได้เลย ก็ฟังผ่านลิงก์ออนไลน์ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ไฟล์ไปฟังแบบออฟไลน์ ก็จะมีส่งให้ทาง Google Drive คุณก็ไปโหลด แล้วก็เอาเก็บเข้าในโทรศัพท์ ในคอม ใน ยู เอส บี ได้หมดเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ลงทะเบียนมาเรียน แล้วก็สนใจการฝึกสมาธิแบบมีวิทยาศาสตร์รองรับเนาะ ก็หมอเฟิร์นก็ตอนนี้ก็เตรียมเนื้อหาอยู่ พร้อมฟังพร้อมกันเดือนหน้า ใครที่สนใจตอนนี้ก็ยังได้ราคาพิเศษอยู่นะ ก็ราคาเต็มหนังสือเสียงชุดนี้เต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณสนใจลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ยังได้ราคา สามพันห้าร้อย บาท ใครสนใจก็พิมพ์ว่าสมาธิได้เลย ก็วันนี้ก็ถ้าไม่มีคำถามใดๆ ก็ขออวยพรให้คุณมีความสุข สุขภาพดี มีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็หน้าเด็กลงเด็กลงไปด้วยกัน รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ